<laughs> อย่าแปลกใจครับผมนี่เมื่อนี่เดือนตุลาเดือนแห่งผีฮาโลวีนมาสั่นว่าแต่งตัวเป็นผีไปได้ <laughs> ผีผ้าคลุมโต๊ะ <laughs> เอาบักอันโหลมาใส่หัวพร้อมนี่ แล้วก็มีหัวเป็นนี่เทียนไข่เป็นไดโอ้มีไฟพร้อมออกห่อนหัวเนี่ยจักหน่อยนี่ <laughs> ข้างหลังนี่เป็นไดอองซ้ายไปเนาะนาฮักว่ามีหัวแพะเทวดาพร้อมใบพัดทั้งหัวพร้อมอุ้ยอังอังอังโตเทวดาอิซึกิ <laughs> เอ๊เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เธอจะโอ้โห
เรากำลังซ้อมท่านะ surfboard นะทรงตัวแล้วก็เหนียบลงไปนี่ไง
surfboard ยังอยู่ทั้งพี่มันเป็นหมอง surfboard นี่เขาเป็นผีได้เขาขอหลอกได้ปะแบ้โว้ บักอันโหลมันก็โหดจังวะขอปั่นลงไปเนี่ยนะคะ ผีมาลั่งมาหลอกเดี๋ยวส่งโตถอยถอยถอยส่งโตซ้ายจะ เอาไหม เดี๋ยวซ้ายออกวนซ้ายแม่วนซ้ายวนซ้ายซ้ายซ้ายแน่ซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกจะ ค่อยไปค่ะ ออกซ้ายจะ หนูมาตั้งเทลีตรงนี้ตาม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 มืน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 น้ำมันมืนน้ำมันเดี๋ยวถอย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 จืดระวังระวัง ไฟใหม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยววะ วันเดี๋ยวโอ้โหเลื่อนด้วยเลื่อนเลื่อนมืนมืนไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้ามันมืนจ้าว้ายมันต้อง เดี๋ยวตายดิกูต้องเศร้าก่อนเศร้าใจเย็นๆใจลำๆนะ ควงอีกแล้วกูตกไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วกู หยุดบ่ได้ เศร้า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 แล้วเศร้าแล้วเศร้าหยุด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 บอกให้หยุดโอ้ บอกให้เศร้าเศร้าไปเถอะจะอ้าว มันโอ้โหมีขากอากาศด้วย เดี๋ยวก่อนโอ้โห ไปไกลแล้วกูไป หยุดมันหยุดไม่ได้
เออ
สภาพจังสีพ่อต้องเอินดอกหมอ เอินหลวงพ่อเลยค่ะ
lightkira channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม
หลีกไปเนี่ยเธอโอ้ยมาขวางทางกันโอ้ย
แพะเทวดาใน EP ที่ 25 กันแล้วเหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับชมใครที่ติดตามโปรเจกต์นี้มานานหรือดูลุงมานานแล้วให้กำลังใจกันง่ายๆเพียงกดไลค์สักครั้งหนึ่งก่อนรับชมส่วนใครที่มาดูคลิปนี้เพิ่งวนมาเจอคลิปนี้ดูสักพักก่อนถูกใจตอนไหนค่อยกดตอนนั้นก็ได้ครับไม่เสียเวลาในการพูดคุยเดี๋ยวเราไป
ยี่ให้ยังมองนี่เนาะหวัดดีจ้ะเธอจ้า
เอ้าว่าไงแนนซี่เหรอเนี่ยเรานี่แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยแนนซี่
อันนี้หนูแต่งธีมฮาโลวีนจ้า
อ๋อนายแต่งเป็นผีน้อยแคสเปอร์งั้นเหรอ
ประแมนจ้านี่อันผีผ่าคุ้มโต๊ะค่ะไง
ผีผ้าคลุมโต๊ะกันเหรอช่างคิดดีๆฟังแล้วน่ากลัวขาต้อยเลยนะ <laughs> โอ้แนนซี่แต่งตัวดีไว้เอ้านี่กินบ่นี่อมยิ้ม
โอ้ยเฮาบ่กินดอกจ้า
เฮ้ยแนนซี่อุ้ยหางน่ารักดีขอจับหน่อยได้ไหม
จะมาเอาเฮ้ยมันจับดากมันโอ้ยมันงิ้งเคลียร์ดากแดงๆมันเฮ้ย อย่ามาบายดากเขาดิโอ้โหนี่ใส่มันโอ้โห แคมปิ้งบอกแคมปิ้งอ้าวบ่แม่นแคมปิ้งละปิ้งคนแล้วโอ้ย
โอ้ยฮอดฮอดเด็ดเอาอย่างต่ำกันแล้วโอ้ย เอานั่งของเฮาอยู่ดีๆ ถึงแอบมาตับ กุ้มใจจริงๆเลย กุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงขิงเอ้ยตกใจเสด็จเทือนึงแล้วก็ รักหญิงขิงก็ไม่สนมองนกมองปลาแล้วก็เฮามันคนจน ไม่น่ามนถึงไม่มอง
โอ้ยมีเฮงพ่อมันนะ
เอแม่มองนั่นบ่นี่เฮ้ยแม่เราไม่เราถ่ายหลักฐานไว้ถ่ายเก็บหลักฐานไว้เด้อ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายเก็บหลักฐานมาเรียบร้อยค่ะ กล้องซูมเข้าไปแชะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชั้นเขาเนี่ยนี่เอาขี้หูถ่าย
นี่แล้วก็นี่เอาขี้หูพอบ
เดี๋ยวข้างหลัง
ขอโทษครับรถแหกโค้งครับผม
เอ๊ะมองนี่คือหยังนี่อุ้ย เกินยังขึ้นอยู่มองนี่
แหว แหว แหว
ผู้ใดห้องเพลง
กูให้เส้นนี้มันห้องเพลงเด่นย่ามใดเจ้าซ้ายสิมาเนาะตามสูตรเดี่ยวเล่าตรงมาดูดปากแวงใหญ่สโนไว้ได้จังฟืนนะ
สโนไวท์บ่
โอ้เจ้าชายมาฮอดตอนไหนนี่อันอนหญิงสโนไวท์เทนนิ่งเบบี้เฟสโฟมโฟมบ่มีฟองทาท่านมาโดนเติบแล้ว
ป้าดซื้อแม่เป็นหนาขาอกโลกแล้วนะ
เจ้าชายอย่ามัวแต่หัวขันครับมาซอยเธอเนี่ยมาดูดปากเธอจักเทือนะครับจึงได้ฟื้นขึ้นมา
ผู้ใดเจ้าไส้
ก็โตนั่นละเป็นเจ้าไส้เฮาเนี่ยเร็วๆจังได้จบเรื่อง
อะหนูเป็นแม่ยิ่งเด้ค่ะใช่ไหมดูอีชะนี่นี่ได้จังไดคะ
ฮึดเอาโลดเอาเขาให้ถาโตมา24ตอนเลยเด้อเฮ้ย
อีหน้ากันนี่คือจะมารับคือคักเนาะโกนดังพร้อมเนาะโอ้ย
เดี๋ยวก่อนแนนซี่อย่าฟ้าวไปแต่งโตเป็นเจ้าไส้เฮาเนี่ยจังได้คือๆนะ
โอ้ยหน่อยใช่ไหมยาก เดี๋ยวจะเข้าแต่งตัวเจ้าไส้บอกว่าพี่บ่นอกสุดเจ้าไส้ เอาสุดตัวนี้เขาอันใดดีว่าเกิบขีบดีบ่นอ
มาแล้วครับเจ้าชายมาแล้ว <laughs> ว่าจังไดน้อคุณสโนไวท์เทนนิ่งเบบี้เฟสโฟม <laughs> เจ้าชายมาแล้วเบิ่งนะเอ้ยเบิ่งกล้ามเป็นมัดเนาะ <laughs> เล่นจนเขียวเบิดโตเนาะ <laughs> พี่โคตรความอ่อนหวานปีกนางฟ้า <laughs> หนวดเข้าก็รอเยิ้มเลย คักก็มูก็ส่งในนี่แหละป้า <laughs> ยอดมนุษย์ซุปเปอร์แมนเนอะ <laughs>
อันแนนซี่
กรุณาเรียกผมว่าเจ้าชายแมลงทับครับอย่าเอื้อนผมว่าแนนซี่นะ
อันคุณเจ้าชายมาเลี้ยงทับครับผมขอความกรุณาคุณมึงไปเปลี่ยนสุดมาใหม่ด้วยล่ะก้าแม่มึงเขียวไปแล้วเอามันเท่กว่านี้ได้ไหม
เอามันคือสิ่งยากแต่ละบานเปลี่ยนไม่ก็ได้ว่าเอา
คนแคะหนึ่งมื้อนี้สโนไวท์เฮาสิฟื้นบ่นี่หือ เอาว่ามื้อนี้อาจบ่ได้ฟื้นดอกคนแคะสอง เอ้าทำไมนายคือเว้าจังสัน มึงก็เบิ่งติล่ะ
เป็นไงบ่รอหม่องใดวะเจ้าชายไก่ทอดเพิ่นนี่ดกโคนมาเบิดโตเลยเหลืองออกตองเลย <laughs> บ่แม่นกล้วยหอมนะครับไก่ทอดนี่ อันผมแนมยากแน่จักหน่อยนะครับเขาบังตาครับผมโอ้ยแนมยากขนาดเลย
อันคุณเจ้าชายที่เคารพครับผมเกรงว่าหาท่านดูดปากองค์หญิงตอนนี้แล้วเล่าฟื้นขึ้นมาเล่าสิได้รับเง่าอีกเถื่อเด้อครับ
สิบอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วตื่นยบหน้าเฮาแม่นบ่สำลีบ่รออยู่บ่โอ้ ยากเว้ยเอาเปลี่ยนใหม่ก็ได้วะ
ในที่สุดเจ้าชายก็มาจากเถื่อซุมเฮาท่าท่านโดนแล้วนะครับผมแหว
อันนี้ผ่านบ่
เหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้าองค์หญิงเฮาลงไปซื้อผลไม้รากไม้ได้บักแอปเปิลมาหั่งหนึ่ง
เดี๋ยวว่าไงเจ้าอย่าฟ้าวไปบอกกูก่อนกูผ่านได้จังไดสุดนี่แหม
บัดนี้เล่าหัวกะกัดคำเดียวครับกรอบ
คือว่ากรอบแต่ละบัด
และเล่าก็สลบไปเลย แหว ซอยนะครับเจ้าชายซอยไปจุมพิษแม่องค์หญิงของเฮาแน่
ยังของใจอยู่เดียวว่ากูผ่านได้จังไดวะผ่านกับผ่านซะมากกับเก๊กเสียง
เอาล่ะซุมเจ้าคนแค้ทั้งหลาย เจ้าบ่ต้องฮ้องไห้ไปนะ เจ้าชายหัวกะคุมาแล้ว ข้าจะมาทำให้องค์หญิงสโนไวท์เทนนิ่งเบบี้เฟสโฟมนี้ฟื้นขึ้นมาจากการหลับไหล เอาล่ะตอนนี้ซุมเจ้าก็หยุดฮ้องไห้กันก่อนนะ เจ้าคงถ่าอ้ายโดนเลยสินะ นี่คนกำลังนอนเว้นอยู่ อย่ามายากได้ไหม
ท่านได้ดูดปากคือฟื้นเลยจ้าเธอ อันเจ้าเดินมาเหยียบตุ้มมองเราเฮาเลยฟื้นขึ้นมาเลย เอ้า ฟื้นย้อนเหยียบตุ้มมองนี่บ่แล้วให้กูแต่งโตวง้างเบิ่งนี่ก็แต่งแต่ละอันเนาะหามึงเอ้ยเจ้าไส้กะคุมาสั่นว่าโอ้ย ว่าแต่คนแค่นี่ครบเจ็ดวันนี้อยู่พี่มีอะไรมีสามนั่งอยู่พี่ผู้หนึงนี่เป็นสี่บ่อยู่พี่ขุดหยังนี่
เจาะครับเจาะเจาะเรื่อยๆครับญาติมันแตกครับเอาทั้งข่างเจาะแมงมาเลย
เจาะสุดได้เหรอ <laughs> ไออยู่พี่บอกคนที่หกโอ้ยกลดินอยู่ปาดโธแนวกลไงก็โตคนอีกเนาะนะ <laughs> อีกผู้หนึ่งอยู่โอ้โหเด่นเป็นสง่าอยู่ทั้งหินเบิ่นน่ะโอ้เอาเดี๋ยวกินหยังน่ะปาดโธแอปเปิลใหญ่ซ้ำหัวเนาะ <laughs>
กินบักแอปเปิลกับพิซซ่าแถมซอสพริกพร้อมนะวะ
พังนี่พังให้เบิดพังให้เบิดพังพังมันมาตัวกูคักขี้
โอ้โหขี้ทับ ขี้ทับหัวแล้ว
อันเฮาขอไปเบิ่งโต๊ะในเด้อว่าเหลือหม่องใดเนี่ยเฮาจื้อบ่ได้นะ ประตูวิเศษ โอ้โห <laughs> หัวก็เห็นมาดาโธ่มาเกาะอยู่พี่เด้อโตเนาะโอ้ยนึกว่าขี้เกียจเว้ยเอาเด็กกับเมาซอสพริกคือเก่าเนาะแต่ละคนว้าวหามือกล้วย <laughs> ผู้ใดมาทิ่มไว้หม่องนี้กวาดออกเด้อกล้วยก็ได้คอนเทนเนอร์หม่องนี้เขาเอาไปแล้วนะ เอ๊ะนี่เด้หม่องนี้ท่านได้ไปเอาอยู่โอ้เห็นตรงตกปลาทีเด้โอเค เหลือหมองนี่แหละเอามาฮอดเกาะนี่แล้ว มันบอกว่าอยู่หม่องทางใดล่ะขออนุญาตขึ้นลิฟต์ไปเบิ่งข้างเทิงก่อนนะว่ารูปปั้นหันหน้าไปทางไหน เหมือนจะเป็นทางที่หันหน้าไปด้วยนะเนี่ย ติงตอง เตอร์สะพอท่านเทิงแล้วค่ะสันเด้นะ
เฮ้ยผู้ใดเอาผ้าปูโตมาคุ้มอะไรย่างเล่นวะเด้อเฮ้ย
ผีจะผีผีจ้ะฮาโลวีนจะฮาโลวีนเด้นี่ <laughs> เบ็ดอยู่ทั้งพี่ตกไปทั้งพี่บ่เอ้าฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวมีหินมองไหนไม่มานี่ มีหินทรงแปลกๆอยู่มองนี้เด้แมนคักๆแมนคักๆแมนแท้ๆนั่น หามก็แมนคักๆขากูหักคักๆ <laughs> น่าจะตรงนี้แหละแล้วก็ต้องลองแบะใช่ไหมเดี๋ยวลองอ่ะ นี่ อ้าว แฮะ
ยินดีต้อนรับกลับนะ เอาหินออกไปจากประตูจงเปิดออกซาซิมิ
ว้ายมีหอดทำบังกระโปป้าโทแสงจากเด็กจะ
เฮ้ย เขาคือผู้ใดกัน คือมาหลับอยู่หมองนี้
ปื๊ดติดจุดีจักปีจักศาสตร์ได้ดิเนาะโอ้โหมีป่องแสงสว่างข้างเทิงด้วยฮัลโหล
หามึงเอ้ย
ลุกขึ้นเธอเอา เอ๊ะ เดี๋ยวคือไม่หยัง แสงสว่าง ยินดีด้วยคุณได้แปลงเราเป็น
โอ้ เข้าเจ้า
อย่างนี้โอ้ปลดชิปเบนเอาแล้วไง อ๋อกดค้างกด F ค้างมีความแสงมาจากตัว
เฮ้ยจะ เฮ้ยแปลงร่างเป็นใครก็ได้งั้นเหรอ
อุตตะ
อุ้ยเซ็กซี่จริงๆเลย
ปาดโถเซ็กซี่แต่คมเข้มน้อยมีหอดหนวด บินจะบินบินวิววิวโอ้ทาบินเดี๋ยวทั้งหลังหัวก็เถิกกันนั่นโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งทาบินจากวางเนี่ยนะนี่โอ้โหควงสว่านด้วยไปไงนี่บัวหน้าโชว์มันโอ้โหทาบิดามึง
โอเคครับยังไงพันนี้ขอแต่จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครอยากให้มีต่ออะไรยังไงคอมเมนต์บอกพูดคุยกันล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ
บายบายจ้า นี่ถ้านั่งกดขี้